เป็นคู่ที่เคยร่วมงานและมีมิตรภาพดีๆกันมาตลอด 15 ปี แต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยกลับฟาดกันจนแทบไม่เผาผีสำหรับณวัฒน์กับแม่แอนจักรพงษ์ซึ่งจุดเริ่มต้นของการแตกหักในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องเงิน ซึ่งพี่ณวัฒน์นั่นเนี่ยลั่นนะคะว่าแม่แอนจ่ายเงินช้า เป็นเพื่อนร่วมโลกได้แต่ร่วมงานไม่ได้จ้า ด้านพี่แอนตอนนั้นก็ใช่ว่าจะยอม เพราะทั้งคู่เนี่ยยังคงฟาดฟันกันมาเรื่อยๆแถมล่าสุดเมื่อเจ้าพ่อมิสแกรนด์อย่างบอสณวัฒน์กับเจ้าแม่มิสยูนิเวิร์สอย่างแม่แอนเนี่ยต่างเปิดศึกแย่งชิงความเป็นหนึ่งในวงการนางงามระดับโลกด้วยคารมคมหอกคำพูดคำจาของแต่ละฝ่าย และประเด็นที่เคยมีปัญหากันมาต่างเชื่อเฉือนไม่มีใครยอมใครละจากงานเนี้ยทั้งคู่เลยได้รับฉายาจากสื่อมวลชนนะคะว่าคู่กัดสะเทือนมง งานนี้ทำเอาแม่แอนถึงกับขำลั่นพร้อมกับบอกนะคะว่าก็สนุกดีมีดราม่าให้สื่อมวลชนได้เล่นฉายาคู่กัดสะเทือนมงก็ขำดีจะทำอะไรทำเลยเราอยู่ในจักรวาลเลยไม่รู้ว่าโลกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแม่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 เจอแบบนี้ไม่รู้ว่าตัวพ่อของวงการนางงามอย่างบอสณวัฒน์เนี่ยจะ happy กับฉายาคู่ไหมนะ
คือน้อมรับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสื่อมวลชนที่ตั้งให้นะครับก็ happy แล้วก็ขอบคุณที่นึกถึงนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วพูดจากก้นบึ้งของหัวใจเลยอะมันมีฉายาอื่นให้ตั้งอีกตั้งเยอะนะแต่ไม่เป็นไรถ้าตั้งฉายานี้แล้วก็ยอมรับสภาพแต่ว่าอยากให้ผ่านไปปีหน้านู้นเลยแล้วกันแต่มันก็มีกระแสที่แบบไปไขว้กับคนอื่นก็ได้อะมันทำไมต้องมาไขว้ตรงนี้ด้วยก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรก็ happy ครับไม่เป็นปัญหาครับ
สีสัน
สร้างสีสันปันเฮฮาปาร์ตี้กันไปก็ยอมรับครับแล้วก็อยากให้ดู ผลงานกันไปเรื่อยๆแล้วก็สนับสนุนกันไปเรื่อยๆไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตามครับ
เอาเป็นว่าบอสน่าจะยินดีกับฉายานั่นแหละเนาะเพราะล่าสุดเนี่ยก็ขอยุติการโจมตีเวทีคู่แข่งไปแล้วนะจ๊ะอุ้ยตายแล้วตายแล้วแบบนี้วงการนางงามก็คงจะเงียบเหงาสงบสุขเลยสินะฮ่า